สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ จัตริกนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ต่อทะเบียนต่อประกัน พวกนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เดวิลนะคะ หรือบางคนก็เรียกว่ามักจะเกี่ยวข้องกับกลางค่ำกลางคืนนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสไปริ้งไปดื่มสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะบางคนก็เรียกว่าดึกดื่นมืดค่ำเลยนะคะนะต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ ตื่นเช้านอนดึกพักผ่อนน้อยนะคะ มีดวงเดินทางทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะคะ ช่วงนี้ใครที่ใช้รถใช้ถนนต้องพักผ่อนให้เพียงเพียงพอนะคะ ระวังพวกความดันพวกไมเกรนนะคะ อาการวิงเวียนศีรษะนะคะ ถ้ามีอาการเขาเรียกว่าวูบนะคะ เราก็ต้องจอดรถก่อนนะคะนะก่อนออกเดินทางนะคะ ราชินีเหรียญด้านของการเงินดีค่ะนะใครที่รอคอยการเงินอยู่นะคะ มีโอกาสได้รับโชคนะคะ เป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ หรือการค้าการขายวันนี้ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานทางด้านประเภทติดช่วงกลางค่ำกลางคืนนะคะ ขายอาหารโต้รุ่ง หรือว่าดึกดึกดื่นดื่นหรือประเภทเปิดร้านผับร้านบาร์นะคะ ของมึนๆเมาๆพวกนี้นะคะ โดดเด่นด้วยเหมือนกันนะคะ หรือว่าใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะนะช่วงนี้จะซื้อจะซื้อจะขายจะแลกเปลี่ยนจะกู้แบงก์กู้ธนาคาร มีโอกาสประสบผลสำเร็จนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ แต่คนวันอาทิตย์นะคะ ต้องระวังเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังจะมีคนเข้ามาหลอกมาลวงได้นะคะ หรือว่าโดน มักจะเข้ามาเอารัดเอาเปรียบเรานะคะนะจะมาในรูปแบบไหนเราก็ต้องระวังนะคะ มีเดวิลเข้ามาประกบตัวนะคะ จะมาในรูปแบบแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าในรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ เราไม่ประมาทนะคะ ประมาทไม่ได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ช่วงนี้นะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ บางคู่นะคะ อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะ มีโอกาสอยู่กันคนละที่นะคะ หรือบางคนอาจจะอยู่บ้านเดียวกันนะคะ เท่าเขาเขาเรียกว่าเข้ากะที่ไม่ตรงกันนะคะ ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบคนที่ถูกอกถูกใจนะคะมีโอกาสเจอเจอกันในสถานที่อโคจรนะคะ กลางค่ำกลางคืนนะคะ ตามผับตามบาร์ แต่เราก็ต้องดูนะคะ อย่างที่บอกนะคะ มีโอกาสโดนหลอกลวงนะคะ มาในรูปแบบเขาเรียกว่ามีเจ้าของแล้วก็บอกเราว่าเป็นโสดได้ หรือบางคนถึงขั้นเสียเนื้อเสียตัวนะคะ แต่มันเป็นความรักที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะ เดวิลแปดถ้วยมีอะไรกัน แล้วก็มีโอกาสหันหลังให้กันเลยนะคะเขาเรียกว่าแค่ชั่วค่ำคืนนะคะได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภนะคนวันอาทิตย์นะคะหมายเลขบัตรประชาชนนะคะจะให้โชคนะคะส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขหนึ่งห้า แปดศูนย์นะคะหนึ่งห้าแปดศูนย์นะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะสามไม้เท้าวันนี้งานเยอะนะคะขยันมากคนวันจันทร์นะคะการงานเขาเรียกว่ามีโอกาส ขยับขยายงานหรือบางคนนะคะมีโอกาสทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะบางคนทำงานควบคู่นะคะสองอย่างสามอย่างนะคะในเวลาเดียวกันได้ด้วยนะคะ Wheel of Fortune นะคะเป็นไพ่ลัคกี้เป็นไพ่แห่งโชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงหรือบางคนเรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะบางคนได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆนะคะได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะช่วงนี้นะคะนะใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะจะได้รับข่าวดีบางคนมรดกก็ได้นะคะจากบรรพบุรุษก็ได้ด้วยนะคะนะใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะเขาเรียกว่าดวงของเรากำลังจะมีความโชคดีนะคะเป็นไปตามกงล้อเลยนะคะเขาเรียกว่าความโชคดีนะคะความดวงเฮงนะคะสองไม้เท้านะคะมีโอกาสเดินทางไกลนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะอาจจะมีคนเข้ามาขอคำปรึกษาขอคำชี้แนะนะคะนะบางคนเป็นคนเซาเป็นที่ปรึกษาให้กับคนนั้นคนนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ด้านของการงานตัวเราเองก็อาจจะต้องมีคนช่วยเหลือนะคะเขาเรียกว่าต้องมีคู่หูต้องมีที่ปรึกษาต้องมีบัดดี้ด้วยเหมือนกันนะคะบางสิ่งบางอย่างเราทำคนเดียวไม่ได้นะคะ สิบดาบนะคะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะนะก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่านะคะบางคนโยก เขาเรียกว่าจุดหักเหในเรื่องของการงานได้ด้วยเหมือนกันนะคะการเงินนะคะมีเงินเข้ามาก็รายจ่ายมันก็รออยู่เหมือนกันนะคะบางคนน่นพังซ่อมแซมปรับปรุงนะคะสุขภาพนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้นะคะหมอนัดอยู่หรือเปล่านะคะบางคนเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพนะคะหมอนัดฝังเข็มนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับ ทานยาหาหมอได้หรือบางคนก็ไปเยี่ยมคนอื่นได้นะคะหรือไปเกี่ยวข้องกับงานอวมงคลได้นะคะแต่มองโดยรวม ดวงของเรานะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องช่วยเหลือกันอยู่นะคะสองไม้เท้าเขาเรียกว่ามีอะไรก็ช่วยเหลือกันปรึกษากันนะคะ ส่วนทางด้านของคน โสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะทางออนไลน์โซเชียลเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้โชคลาภนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้นะคะหมายเลขที่บ้านหรือว่าเลขของโฉนดที่ดินนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสามศูนย์สองศูนย์นะคะสามศูนย์สองศูนย์นะคะ ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะหกถ้วยช่วงนี้คนวันอังคารนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับเพื่อนเก่าๆลูกค้าเก่าๆนะคะหรือว่าสถานที่เก่าๆเดิมๆนะคะมีโอกาสกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะธุรกิจการค้าการขายก็จะมีลูกค้าเก่าๆเข้ามาอุดหนุนอยู่เรื่อยๆนะคะวันนี้นะคะเขาเรียกว่าธุรกิจการค้าการขายไม่เงียบเหงานะคะเจ็ดดาบบางคนอาจจะหางานนอกได้นะคะหาเขาเรียกว่าหารายได้เสริมได้ด้วยเหมือนกันนะคะด้านของการงานนะคะประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะวันนี้อาจจะโดน เอารัดเอาเปรียบได้นะคะจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมกลุ่มได้ด้วยเหมือนกันนะคะบางคนเรียกว่าโดนกินแรงจากเพื่อนร่วมงานได้นะคะหรือตัวเราเองก็มีโอกาสได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เก้าถ้วยนะคะอาหารการกินนะคะอุดมสมบูรณ์นะคะช่วงนี้มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะกับคนในครอบครัวนะคะนะบางคนก็สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้เพื่อนประเภทอ่าเขาเรียกว่าเพื่อนสมัยเรียนนะคะก็ได้ด้วยนะคะ จะพูดจะคุยจะติดต่อกับใครช่วงนี้มักจะเกี่ยวข้องกับร้านอาหารนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับหมู่คนนะคะมีโอกาสเดินทางไปวัดนะคะไปทำบุญไปสวดมนต์ไปขอพรไปปฏิบัติธรรมนะคะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะช่วงนี้คนวันอังคารมักจะเกี่ยวข้องกับการทำบุญการให้ทานบางคนชอบช่วยเหลือสังคมนะคะชอบสวดมนต์ชอบนั่งสมาธิได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะช่วงนี้นะคะบางคนมักจะหมดไปกับกิเลสนะคะนะเขาเรียกว่ามักจะหมดไปกับการกินการทานนะคะบางคนก็หมดไปกับการพักผ่อนการท่องเที่ยวได้ด้วยหรือเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันได้ด้วยเหมือนกันนะคะเจ็ดดาบนะคะระวังพวกการพนันนะคะนะหวยหุ้นปั่นสล็อตได้เลยนะคะโดยเฉพาะใครที่ติดเกมออนไลน์นะคะช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของการ เขาเรียกว่ารายรายจ่ายด้วยนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะช่วงนี้นะคะใครบางคนมีบางสิ่งปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองนะคะบางคนยักยอกเรื่องการเงินนะคะแอบซ่อนเงินแอบยักยอกเงินหรือแอบมีกิ๊ก แอบส่องคนอื่นนะคะที่ไม่ใช่คนรักของตัวเองก็ได้ด้วยนะคะณช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าต้องระวังต้องรอบคอบมีโอกาสโดนจับได้นะคะนะก็ต้อง เรียกว่าต้องไม่ประมาทนะคะ ส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะมักจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาพัวพันด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่ยี่สิบสี่นะคะมีเลข หก เจ็ดเก้าห้านะคะหกเจ็ดเก้าห้านะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ Judgment นะคะคำพิพากษานะคะช่วงนี้คนวันพุธนะคะมีความเขาเรียกว่า ใจเย็นมากขึ้นหรือว่ารอบคอบมากขึ้นนะคะจะทำอะไรนะคะเขาเรียกว่าไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตนะคะบางคนนะคะอดีตสอนอะไรมามากมายนะคะทำให้เราเขาเรียกว่าไม่ประมาทในการใช้ชีวิตหรือใช้คำว่าปรงปรงกับชีวิตได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะเมื่อ Judgment ขึ้นมานะคะเขาเรียกว่าจะหลุดพ้นจากความทุกข์นะคะหลุดพ้นจากความเครียดนะคะเป็นไพ่แห่งเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะหลุดพ้นจาก ความกังวลนะคะบางคนมีคดีความคดีความสิ้นสุดนะคะศาลยกฟ้อง นะคะแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราผิดเราโดนลงโทษอย่างแน่นอนนะคะเรียกว่าติดคุกติดตารางได้เลยนะคะหรือว่า ป่วยใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะ ด้านของการงานนะคะใครรองานอยู่มีโอกาสได้งานแบบกระทันหันมีโอกาสได้งานแบบคาดไม่ถึงนะคะแต่งานนะคะที่เราคาดหวังว่าเราจะได้มันอาจจะไม่ได้นะคะมันอาจจะไปได้อีกงานหนึ่งที่เราไม่ได้คาดหวังนั่นเองนะคะ หรือบางคนก็มีโอกาสปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะแบบคาดไม่ถึงได้ด้วยเหมือนกันนะคะธุรกิจที่ทำอยู่แล้วนะคะยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะเรียกว่าไม่เงียบเหงาเสียทีเดียวนะคะช่วงนี้นะคะสองไม้เท้ามีโอกาสเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ งานทางด้านออนไลน์นะคะงานทางด้านโซเชียลนะคะช่วงนี้โดดเด่นนะคะ การเงินมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะนะไม่ขาดมือแต่ต้องเก็บต้องออมด้วยนะคะเจ้าชายเหรียญเขาเรียกว่าการเงินนะคะมีอยู่ตลอดนะคะจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะบางคน ได้เรื่องของการเรียนการศึกษาได้ด้วยเหมือนกันนะคะเรียกว่าช่วงนี้บุตรหลานบริวารนะคะไม่ดื้อหรือว่าสั่งสอนอะไรก็จะ ไม่ทำให้เราปวดหัวนั่นเองนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนมีคู่มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ แบบกระทันหันนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักทางออนไลน์โซเชียล บางคนเจอปุ๊บรักปั๊บ เจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะ บางคนอาจจะแถมลูกติดมาให้ด้วยนะคะ ส่วนโชคลาภนะคะ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ จาก หมายเลขบัตรประชาชนนะคะ สามตัวหน้า สามตัวหลังนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ หมายเลข ศูนย์หกสองศูนย์นะคะ ศูนย์หกสองศูนย์นะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ อัศวินถ้วยนะคะกัลยาณมิตรนะคะ ช่วงนี้จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆ มิตรใหม่ๆ ธุรกิจการค้าการขายนะคะ จะมีเพื่อนนะคะ จะมีลูกค้าประจำนะคะ เข้ามาอุดหนุนอยู่ตลอดนะคะ ช่วงนี้เขาเรียกว่า คนวันพฤหัสนะคะ เราคิดดีกับคนอื่นนะคะ คนอื่นก็คิดดีกับเรา เรียกว่าช่วงนี้ไม่มีศัตรูนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะ การงานนะคะ ยังมีความขยัน ยังมีความมั่นคงนะคะ หรือว่าใครรองานอยู่นะคะ มีโอกาสได้งานนะคะ หรือว่าใครที่ก็เรียกว่ายังมองกำลังมองหางานอยู่นะคะ ให้มองหาเพื่อนนะคะ เพื่อนที่เรา ปรึกษาได้นะคะ มีโอกาสชี้แนะ มีโอกาสชักจูงให้ไปทำงานด้วยนะคะ เรียกว่าจะมีเพื่อนนะคะ เข้ามาเป็นที่ปรึกษานั่นเองนะคะ สี่เหรียญนะคะ ด้านของการเงินนะคะ รู้จักค่าของการเงินมากขึ้นนะคะนะบางคนเหยียบทั้งเหยียบทั้งกอดนะคะ ประหยัดมัธยัสถ์นะคะ ช่วงนี้นะคะ สิบ ดาบนะคะนะการงานมีโอกาสใครที่ทำอยู่แล้วก็มีโอกาสเปลี่ยนงานนะคะ แต่เราก็มีโอกาสได้งานใหม่นะคะ ได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้นะคะจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยของใคร หรือบางคนมีโอกาสเกี่ยวข้องกับ งานอวมงคลได้นะคะ หรือว่าไปเยี่ยมคนป่วยได้ด้วยเหมือน กันนะคะ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองนะคะ คนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะ เป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะ บางคนนะคะมีโอกาสเจอกันในสายงานได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นหัวหน้างานก็ได้นะคะ เป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์นะคะ ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์นะคะ ต่อไปคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์สอง ดาบ ช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ สัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนสัญญาเก่าๆสัญญาใหม่ๆนะคะกำลังจะหมดลงนะคะ นะในด้านของการงานออนไลน์โซเชียลค่อนข้างโดดเด่นนะคะนะด้านของการเงินมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะนะมีเขาเรียกว่าการค้าการขายนะคะ ยังมีเม็ดเงินเข้ามาต้องเก็บต้องออมด้วยนะคะด้านของการงานมีโอกาสเริ่มงานนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ ความฝันความหวังจินตนาการโปรเจกต์นะคะ เข้ามาในความคิดมากมายนะคะ บางคนก็เรียกว่าอยากจะทำสิ่งนั้น อยากจะทำสิ่งนี้นะคะ อยากจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กใหม่ ช่วงนี้มีโอกาสเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ด้วยนะคะ หกเหรียญนะคะ ด้านของการเงินรายจ่ายเยอะเหมือนกันนะคะ เข้าซ้ายจ่ายขวามักจะหมดไปกับบุตรหลานบริวารนะคะ มักจะหมดไปกับคนในครอบครัวนะคะ มีโอกาสทำบุญนะคะ ให้ทานบริจาคทาน หรืออาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือมาหยิบมายืมทางด้านของการเงินได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะคนวันศุกร์ช่วงนี้นะคะ ใครบางคนนะคะ อาจจะมีการเงินที่ตึงๆมือไปบ้าง แต่เราก็ยังมีคนในในครอบครัวช่วยเหลือนะคะ บางคนยังมีคุณภรรยายังมีคุณสามีนะคะ ยังมีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่ ยังให้ความเขาเรียกว่าอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินได้นะคะ การเงินยังไม่ถึงกับเดือดร้อนนะคะ เรียกว่ารายจ่ายเยอะก็จริงนะคะ แต่เราก็เอาตัวรอดได้ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ช่วยเหลือกันดีอยู่นะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักทางออนไลน์โซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขสองศูนย์เจ็ดหกนะคะ สองศูนย์เจ็ดหก คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ สามไม้เท้านะคะ การงานนะคะ วันนี้การงานขยันนะคะ บางคนทำงาน ควบคู่นะคะ สองอย่างสามอย่างนะคะ ในเวลาเดียวกัน คนวันเสาร์เป็นคนที่เป็นคนที่อึดนะคะ ถึกอดทนนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ งานหนักงานเหนื่อยไม่กลัวนะคะ ขอให้มีงานเถอะคนวันเสาร์รับได้นะคะ สเตรนนะคะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่แกร่งนะคะ ผู้หญิงแกร่ง ผู้ชายแกร่งนะคะ วันนี้อาจจะมีงานหนักๆเข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบนะคะ แต่เราเคลียร์ได้อยู่แล้วนะคะ หรืออาจจะไปเจอลูกค้าที่ค่อนข้างจะเรื่องมากก็ได้นะคะ แต่ไม่เกินฝีมือของเราอยู่แล้วนะคะ Tower นะคะ ด้านของการเงินมีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่นะช่วงนี้นะคะ นะบางคนก็เรียกว่า โน่นพังนี่พังซ่อมแซมนะคะ ปรับปรุงได้ด้วย หรืออยู่ในช่วงของการปลูกสร้างก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เจ็ดดาบนะคะ นะการเงินก็ก็เรียกว่ารายจ่ายเยอะมักจะหมดไปกับกิเลสนะช่วงนี้นะคะหวยหุ้นนะคะการพนันปั่นสล็อตได้ด้วยนะคะหรือบางคนนะคะก็เรียกว่ามีโอกาสจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบได้ด้วยนะคะวันนี้การงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะเราอาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะคะ หรือตัวเราเองก็มีโอกาสด้วยเหมือนกันนะคะเขาเรียกว่าบางคนโดนกินแรงก็ได้นะคะจากคนอื่นเขาเรียกว่าให้ระวังคนจะเอารัดเอาเปรียบหรือของศูนย์ของหายก็ได้การโดนลักเล็กขโมยน้อยก็ได้ด้วยนะคะนะช่วงนี้เราก็ต้องระวังเราก็ต้องรอบคอบเรียกว่าการเงินนะคะมีโอกาสเสียเงินนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้คนวันเสาร์มักจะเกี่ยวข้องกับ โรงพยาบาลนะคะบางคนหมอนัดนะคะตรวจเช็คสุขภาพนะคะเกี่ยวข้องกับระบบร้อนในก็ได้นะคะนะทานน้ำเยอะๆนะคะ หรือบางคนก็เกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะนะปวดเข่าปวดกระดูกปวดหลังนะคะปวดข้อมือนิ้วล็อกได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่นะคะบางคู่อาจจะเป็นตัวเราหรืออาจจะเป็นคนรักเขาเรียกว่ามีบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองนะคะ บางคนยักยอกเรื่องการเงินบางคนแอบมี กิ๊กแอบส่องแอบมองของคนอื่นที่ไม่ใช่คนรักอยู่หรือเปล่านะคะถ้าเป็นตัวเรานะคะก็ต้องระวังให้ดีนะคะนะสเตรนนะคะเขาเรียกว่ามีโอกาส โดน จับได้นะคะ นะเขาเรียกว่า sixth sense ค่อนข้างแม่นยำนะคะช่วงนี้นะคะ นะจับได้แล้วมันมีโอกาสมี ปัญหามีโอกาสมีปากเสียงได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะบางคนเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่ามักจะโฟกัสเรื่องการงานซะมากกว่านะคะใครเข้ามาก็มักจะเป็นคนที่มีเจ้าของนะคะคุณก็จะมักจะรู้ทันนะคะนะเขาเรียกว่า ไม่ ไม่สามารถที่จะมาหลอก ตัวของเราได้นะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่นะคะมีเลขสามแปดหกเจ็ดนะคะสามแปดหกเจ็ดนะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะขอบคุณทำนายเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ